สวัสดีครับมาพบกับกระดานที่หนึ่งการแข่งขัน หมากฮอสออนไลน์นะครับกับแอปหมากฮอสขั้นเทพ เราเริ่มต้นที่ เป็นฝั่งเดินก่อนนะครับ คู่แข่งยังไม่ได้เดินนะครับรอแป๊บหนึ่ง เอาเดินมาแล้วครับเดินมาแล้ว โอเค ขึ้นมา ไปครับ ขึ้นส่งมาตรฐานไว้ก่อนกองโจรครับ กองโจรกองโจร ขึ้นไปครับ มาแล้ว ประทะได้เลย อ้าวตัดข้างซะงั้น โดนตัดข้างครับผม สอดเข้ามาตรงนี้ รับไปนี่ครับ สอดเข้ามาตรงนี้ ต่อขึ้นไป รอสักครู่นะครับ คู่แข่งกำลัง คิดอยู่ แทรกขึ้นไป เราน่าจะได้ต่อสองเข้าฮอตงานนี้ สิบเก้า สิบห้ากินมาแล้วเราก็กินไปตก หมายเลขสิบสาม กินไปแล้วครับ มานี่ ลงไปเข้าฮอตครับ คู่แข่งลงมานี่เราลงไปเลย แล้วแทรกขึ้นมา เข้ากินครับผม เราจังหวะเร็วกว่าเขาปล่อยให้กิน เพื่อที่จะมาเข้าฮอตนะครับเขาปล่อยให้กินเลย เขาเข้ากิน ตรงนี้ก็น่าจะง่ายๆนะครับตัวนี้ อ่าเข้ากิน บังคับมาเข้าฮอต ขึ้นไป ให้กินสองเลยเรียบร้อยครับ โอเค มาดูเกมที่สองครับผม ขึ้นไป เป็นการบันทึกในโหมดเก็บคะแนนนะครับ ขึ้นไปตรงนี้ <coughs> ขึ้นไป มานี่ ไปครับ สามเรียง เตรียมไปต่อสอง มานี่ครับผม ขึ้นไป ขึ้นไปครับ อู้เดินยากเกมนี้ เกมนี้รู้สึกเดินยากครับ โอเค เบียดไป เขาน่าจะต่อเข้าฮอตแล้วงานนี้ สิบเก้า สิบหก สิบเก้า สิบหก มานี่ แทรกกินครับ พอแทรกกินเราก็ต่อ ต่อไว้เลย เพื่อไม่ให้เขาไปเข้าฮอตนะครับ อ้าว เขาปล่อยให้กินฟรี เพื่อผลักดันตัวเองมาเข้าฮอตให้ได้นะครับ เขาปล่อยให้เรากินฟรี เขาแทรกมาตรงนี้ ขึ้นไปมุมนี้ งานนี้ต้องกินคนละตัวแล้ว กินไปคนละตัว เขาเข้ากินเราหนี ไม่ให้กินนะครับ ยังไม่ให้กิน ลงมานี่ ต่อปิดไว้ก่อน อ่าต่อไว้เลย งานนี้น่าจะชนะนะครับ เกมนี้ก็น่าจะชนะ ขึ้นไป ขึ้นไป มาจับนี่ มานี่ ไปทางนี้ครับ อย่าไปทางยี่สิบเจ็ดนะครับ ถ้าไปทางยี่สิบเจ็ดเขาเดินสี่ไปยี่สิบสองทันที เสมอทันทีนะครับ เขามีแผนอยู่แล้ว มานี่ เราก็เข้าฮอตไปครับ ต่อฮอต เรียบร้อย สวัสดีครับมาดูคู่ที่สองนะครับคู่ที่สอง ไปแล้วครับงานนี้มานี่ โอเค กองโจรไปเลย ขึ้นมานี่ เบียดไป ขึ้นไปครับผม กองโจรกองโจร อืม มาทรงนี้ เขาเดินสามเอ็ดยี่สิบหก เราสับเข้านี่เลย รอคู่แข่งแป๊บหนึ่งนะครับ นานเลย อุ้ยเวลาจะหมดครับห้า สี่โอ้โหพี่น่าจะเดินสักตัวหนึ่ง วายหวาดเสียว เข้ากินครับ หวาดเสียวจะหมดเวลานะครับโอ้เดินเร็วแล้ว เริ่มขยับเร็วขึ้นแล้วไปทางนี้ครับ มานี่ ไปนี่ครับผม มานี่ ขึ้นไปครับ เรียบร้อยครับผมบอกผม <laughs> คิดว่าแล้วครับถ้าแบบนี้ สไตล์แบบนี้น่าจะหมดเวลาเร็ว น่าจะเดินโอเคน่าจะไม่มีตัวเดินแล้วมั้งโอเคครับไป ไม่น่าปล่อยให้ตัวเองเวลาหมด ขึ้นมา ไปครับ ไป ขึ้นไปเลย ต่อขึ้นไป อีปุ้มอีปุ้ม สับไปเลยครับงานนี้ มาทางนี้ มาเกมนี้แกขยับเดินเร็วเลยทีนี้ เกมเมื่อสักครู่แกขยับช้า จนทำให้ตัวเองเวลาหมด แทรกกิน สอดรับไป มานี่ ไปนี่ครับ ไปครับผม ไป เข้ากินเดินหนี ล็อกไว้ ล็อกไว้ก่อน เอาละครับคู่แข่งมานี่ มานี่ครับ เขาเข้ากินไม่ได้นะครับ ยี่สิบห้า สามสิบ เราสิบสาม สิบเจ็ดเลย เขาต้องเข้าตัวนี้ เราก็ลงมาเข้ากินนี่ เขาขยับไปนู่น ปล่อยให้เรากินฟรีนะครับ ปล่อยให้เรากินฟรี แล้วขยับมาไล่กินเรา เราก็ถอยมาจับนี่ เราก็ต่อค่าฮอตซะ เรียบร้อยครับ มาดูคู่ที่สามครับ เราเป็นฝั่งเดินหลัง คู่แข่งเดินก่อน คู่ที่สามขึ้นไป มานี่ ไป ขึ้นมา ขึ้นมานี่ กองโจร กองโจร ไปนี่ครับ ทรงดาว ขึ้นเป็นทรงกรรไกรอ้วน ต่อเลยครับงานนี้ ต่อเลย ขึ้นไป ต่อออกมา แหลมขึ้นไป ดักทางเราไว้ ขึ้นไปครับ ไปนี่ ขึ้นมา ขึ้นไปเช่นกัน หนึ่งไปหก ดักหน้าไว้ก่อน มานี่ เตรียมไปยิงสอง สิบเก้า ยี่สิบสี่ หรือ สิบเก้า ยี่สิบสาม ก็ได้ เขาปิดนะครับ เขาปิดเพื่อไม่ให้เรายิงสอง งั้นเราลงไปเข้าฮอตนะครับ ตัวนี้ ไปเข้าฮอตต่อเนื่อง เข้ากินเราแล้ว เราปล่อยให้กินเลย กินลงมา ปล่อยให้กินนี่ กินไหนดีเอ่ย คงต้องกินฝั่งยี่สิบสามแล้วแหละ นั่นแหละครับ เขากินมาฝั่งนี้เราก็ กินตัวนี้ไปนี่ก่อนนะครับ แล้วเพื่อให้เขากินมา เราก็กินสามต่อ ดักหน้าพอดี อ่า สวยงามครับ สามดักหน้า กินตัวไหนก็เหมือนเดิมนะครับ เราชนะเหมือนเดิมตัวนี้ เราเดินก่อนครับผม ขึ้นไป มานี่เขาส่งห้าแต้ม มานี่ ขึ้นไป เป็นโจร ขึ้นไป ขึ้นไป มานี่ ไปนี่ครับผม ตัดข้าง สามสิบยี่สิบห้าไป ไปนี่ครับ หนีไปนี่ ขึ้นมานี่ ออกไป หลุดเข้ามาตรงนี้ อ้าวเขาจะเข้าฮอตแล้วงานนี้ไป เราเตรียมไปแย่สอง เขาหนีออกมาก่อนไม่ให้แย่ เรายิงให้กินฟรีตัวนี้สิบสอง มานี่ แล้วก็มานี่ เอาละครับไปแล้ว เราทำสามต่อนะครับ โยนให้กิน แล้วก็โยนให้กิน ไป หนีมานี่ กินสอง ต้องหนี หนีก็ย้อนมาจับนี่ ลงมานี่ ไปเข้าฮอต ปล่อยกินฟรีครับผม จับนี่ จับนี่ ปล่อยกินนี่แล้วเข้าฮอตเราจับหมายเลขสิบเจ็ดก็ได้นะ นี่ครับเรียบร้อย เรียบร้อยครับผม